ยังเรียกร้านหมูกระทะได้อยู่อีกไหมใครกำลังมองหาร้านไว้นั่งชิล
ใคร
joy ๆไม่ว่าจะกับเพื่อน ครอบครัวหรือคนรู้ใจร้านเนี้ยคือตอบโจทย์ที่สุดแบบครบจบในที่เดียวเนี้ยเราอยู่กันที่
เลย วันนี้
ALL TIME หมูกระทะนะทุกจะเรียกว่าร้านหมูกระทะอย่างเดียวก็ไม่ใช่
คน
เพราะเมนูพิเศษที่เนี้ยเขามีอีกไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำข้าวคือแถมเขายังเปิด
เพียบ ครบ
24 ชั่วโมงด้วยนะทุกหมูกระทะที่เปิดทั้งวันทั้งคืนยังมีอยู่จริงราคาหมูกระทะที่นี่จะเป็นแบบชั่งกิโลกิโลละ26เป็น 269 ที่คุ้มๆเลยได้กินทั้งหมูและเนื้อและของทะเลไปที่นี่เขามีบริการเพิ่มเตาย่างและเติมถ่านฟรีเรื่องเตาไฟแรงเนี่ยต้องขอชมเลยไฟแรงทันใจดีงามใครเป็นบ้างเรื่องหมูกระทะจะให้กินยังไงอีกกี่รอบก็ไม่เบื่อถ้าไม่อยากกินแบบปิ้งย่างที่นี่เขาก็ยังมีแจ่วฮ้อนให้คุณได้ดังใจนึกในส่วนของเซตนี้จะมีทั้งหมูหมักและเครื่องในแบบเน้นๆคือหอมกลิ่นสมุนไพรรสชาติกลมกล่อมดีเลยหมูกระทะมาจัดซอยจุแซ่บๆกันบ้างคือสดใหม่ไม่มีกลิ่นคาวใส่เนื้อคือต้องโดนได้ตำกุ้งสดจานนี้รสชาติคือทำถึงเปรี้ยวทั้งเผ็ดบอกเลยว่าแซ่บดูความกุ้งจะตัวใหญ่กว่านี้ได้อีกไหมสดๆกินกับน้ำปลาร้าที่นัวๆคือดีส้มตำมียำแล้วก็ต้องมีเนื้อย่างจานนี้ย่างหอมๆติดมันนิดๆจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆโอ้โหอย่างต่อด้วยยำห้าไข่มาแบบจานใหญ่ๆเต็มไข่เน้นๆทั้งไข่แดงไข่แมงดาไข่หมึกและไข่ปลายิ่งกินกับน้ำยำสามรสคือเข้ากันดีเลยงานอลังก็ต้องยกให้เขากับเมนูเมี่ยงรวมชุดนี้ขบวนมาทั้ง3ชั้นหมึกกุ้งและหอยแบบเน้นๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เสิร์ฟมาด้วยแล้วตามด้วยผักสดกรอบคือดีสุดๆต่อด้วยปูไข่ดองของชอบความไข่มาแบบฉ่ำๆเลยใครไหวไปก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปให้ชุ่มๆแบบนี้เข้าปากไปสัมผัสความฟินเลยค่ะปูดองหวานนิดๆกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยทีเด็ดจริงๆแหวกแนวด้วยห่อหมกทะเลอีกสักหน่อยห่อหมกนึ่งมาในลูกมะพร้าวรสชาติเข้มข้นหอมเครื่องแกงถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆต้องอร่อยมากแน่ๆแล้วนอกจากอาหารแล้วที่ร้านเขาก็ยังมีเครื่องดื่มปั่นแบบชื่นใจอีกด้วยพูดได้ว่ามาแล้วอิ่มครบจบในที่เดียวจริงๆร้านหมูกระทะ
คน จริง 9 อี ฟรี สุด และ น้ำซุป พัก เนื้อ ต่อ ทั้ง แล้ว กุ้ง มี เนื้อ ฟิน จัด ปลา งาย ยก กินกับ สูตร ความ ราด เอา คุณ ของ หอย แล้ว พูด ร้าน
ALL TIME เปิด 24 ชั่วโมงเมื่อไหร่ก็อย่าลืมแวะมากันนะคะพิกัดร้านอยู่ถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการใครดูแล้วหิวอย่าลืม
หิว คะ
save คลิปนี้ไว้แล้วปักหมุดมากันเลย